มาเบิ่งการเสี่ยงทายของวัดมณีนพรัตน์ของครับ ความเชื่อตะพ่อตะแม่เฮา เพิ่นเสี่ยงมาคันฝนดีนี่ ให้ไฟแตก คันบ่ดีให้บั้งไฟไปครับ เบิ่งเดือนหกเดือนแรกครับ โอ้ย แตกครับ ฝนดีครับ เดือนหก เบิ่งเดือนเจ็ดต่อครับนี่ สิไปคือสิแตกครับ โอ้ เดือนเจ็ดนี่หยุดหว่านข้าวครับ เบิ่งเดือนแปดครับ แตกอีกครับ บั้งไฟ คันแทขาดครับ เบิ่งเดือนเก้ากันครับ เดือนเก้าสิเป็นจั่งใด แตกอีกครับ เดือนเก้า ฝนดีครับปีนี้ เบิ่งเดือนสิบครับ สิดีบ่ดีเดือนสิบ โอ้ย สู้ค่าหันคันแทขาดมุ่นเอเรเด้อปีนี้เด้อครับ ความเชื่อตะพ่อตะแม่เฮา เบิ่งเดือนสิบเอ็ดครับ โอ้ย แตกครับ ฝนดีครับ เบิ่งเดือนสิบสองครับ สิไปบ่ไป เดือนสิบสอง โอ้ ไปครับ ได้ตากข้าวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ความเชื่อตะพ่อตะแม่เฮาของวัดมณีนพรัตน์เฮาครับ